กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็ วันนี้ภารกิจนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมส่งมอบรถในวันพรุ่งนี้นะครับผมก็นี่เราเอารถไปเติมน้ำมันให้ลูกค้าก่อนนะ ดูรถคันนี้วิ่งมา 7 กิโลนะ เป็นรถลงเทรลเลอร์ แต่ที่สำคัญ <laughs> เห็นอะไรไหม น้ำมันไม่กระพริบสักนิดเลย นะครับ แม่ มันช่างแบบ อะไรล่ะ มันทำงานต้องลุ้นขนาดนี้เลยเหรอ ซึ่งต้องบอกงี้นะคุณผู้ชมผมเองนะ ก็เคยมีประสบการณ์ไปซื้อรถต่างยี่ห้อนะ แต่เป็นอันนั้นเป็นรถเก๋งเป็น Honda บอกเลยเป็นรถเก๋งเป็น Honda แต่โชว์รูมเขาเนี่ยบอกว่า ของเขาเนี่ยไม่มีนโยบายเอารถไปเติมน้ำมันนะครับ ไม่มีนโยบายเอารถไปเติมน้ำมัน เพราะว่าคือปั๊มน้ำมันมันอยู่ไกลแล้วก็เป็นห่วงความปลอดภัยของตัวรถของลูกค้า นะครับ ซึ่งวันนั้นผมรับรถเนี่ยอารมณ์น้ำมันนะแบบนี้เลย แต่ยังดีกว่าตรงที่ว่าอันนั้นเขายังแบบ ยังไม่ได้ไม่กระพริบขนาดนี้ ต้องบอกว่ายังไม่ได้กับไม่ถึงกับไม่กระพริบเลย แต่ผมก็ไปถึงปั๊มนะ แต่สำหรับ ตอนนี้ผมเป็นคนขายรถแล้วผมขายอีซูซุอยู่นะครับ อยู่สาขาพิมายโฆษณาบริษัทสักหน่อยนะครับ อยู่สาขาพิมายจังหวัดนครราชสีมานะ ซึ่งต้องบอกว่าบางคันนะคุณผู้ชมมันก็กระพริบ ไอ้บางคันเนี่ยมันก็ไม่กระพริบแบบเนี้ยนะครับ ซึ่ง โชว์รูมผมเนี่ยจะสามารถที่จะเอารถออกไปเติมน้ำมันให้ลูกค้าได้ นะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์แบบเนี้ยเราไม่อยากให้ลูกค้าไปลุ้นเองเผื่อถ้าคันไหนที่มันไปไม่ถึงเนี่ยมันต้องหมดกลางทางมันก็จะเสียฤกษ์ลูกค้าใช่ไหมเพราะว่าลูกค้ามารับรถทั้งทีก็อยากจะให้ทุกอย่างมัน สะดวกสบาย นะครับ นี่ผมก็เลยเดี๋ยวเอาไปเติมให้ลูกค้านะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูด้วยนะครับสำหรับบางคนที่แบบว่ามาซื้อรถกับผมเอ๊ะเซลล์ต้นมันจะเติมน้ำมันอะไรลูกค้าเน้นถูกหรือเปล่า B20 หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันนะให้หัวจ่ายมันเป็นคำตอบนะครับ นี่ต้องบอกว่าคันนี้ขับสบายมาก เกียร์ออโต้ครับคุณผู้ชม คันนี้ไม่ใช่ 4 ประตูนะฮะ เป็น Space Cab นะดู นะครับ เป็น Space Cab เกียร์ออโต้นะครับ ราคา 773,000 บาทนะครับ คันนี้สีขาว นะครับ สีขาวก็นี่ โชว์รูมผมห่างกับปั๊มประมาณ 2 กิโล นะครับ ประมาณ 2 กิโลนะครับ ก็ไม่ได้ไกลกันมาก นะครับ นี่ก็เดี๋ยวข้างหน้านี่แหละประมาณสัก 500 เมตรก็จะเป็นปั๊ม นะครับเลี้ยวซ้ายออกไปนิดนึงก็จะมาเติมให้ลูกค้าแบบนี้ทุกคัน นะครับ แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าเอ้ยเซลต้นไม่ต้องเดี๋ยวผมลุ้นเองผมไปเติมเองบอกได้นะ <laughs> นะครับเผื่ออยากลุ้นแบบผมบ้าง นี่ก็เราต้องขับกันมาแบบเบาๆแล้วครับ คือต้องบอกว่าน้ำมันที่เขาเติมมาให้เนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเติมมาจากตอนที่ผลิตรถเสร็จจากโรงงานอย่างกี่ลิตรแต่อย่าลืมว่าแต่ละคันน่ะเลขไมล์มาถึงก็ไม่เท่ากัน น้ำมันเหลือก็ไม่เท่ากันแน่นอน เพราะบางคันน่ะอย่าลืมนะครับว่าน้ำมันเนี่ยเราต้องใช้ในการขับรถขึ้นเทรลเลอร์สตาร์ทอยู่บนเทรลเลอร์นะครับหรือบางทีวนรอบลานจอดเพื่อที่จะมาขึ้นเทรลเลอร์ระยะทางก็จะไม่ได้เท่ากันเป๊ะๆทุกคันนะครับบางทีบางคันรถจอดใกล้ไกลเทรลเลอร์ต่างกันนะครับ นะ นี่ถึงปั๊มแล้วก็ของผมเติมเป็นปั๊มปตท.ให้นะครับนี่เดี๋ยวเราเข้าหัวจ่ายนี้เลย B7 นะครับแล้วเดี๋ยวพาไปดูฝาถังว่าน้ำมันรถเราเนี่ยมันเติมอะไรกันได้บ้างนะครับ นี่ครับเราก็เติม กำลังเติมอยู่ ลิตรละ 32.25 นี่ส่วนน้ำมันที่เติมได้นะคุณผู้ชมดู ตั้งแต่ B0 ถึง B20 ส่วนอันนี้เราเติม B7 นะก็ถือว่าเป็นมาตรฐาน นะครับเป็นมาตรฐานได้เลยนะครับ เสร็จละ หัวจ่ายเคยไหมเคยไปเจอบางหัวจ่ายนะกว่าจะเติมให้เสร็จก็ช้าบางหัวจ่ายก็ไว นะครับอันนี้ก็ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้ว นะครับพร้อมที่จะส่งมอบ ในวันพรุ่งนี้นะครับก็เดี๋ยวเอารถไป ล้างกันอีกทีหนึ่งนะครับ ลูกค้าก็คันนี้อยู่อำเภอคงนะครับมาซื้อกับผม นะครับ นี่เดี๋ยวเราต้องลอกไอตัว แรปกันรอยฝากระโปรงออก แรปกันรอยหลังคาเนี่ยเวลาที่มันมาจากโรงงานมันจะมีตัวแรปกันรอยมา2จุดหลักๆนะ ก็มีฝากระโปรง1แล้วก็แรปหลังคา1นะครับส่วนคันนี้แน่นอนครับเป็นล้อแม็กขอบ17นะครับยางบริดจสโตนนะครับคุณผู้ชม แต่ผมต้องรอเซ็นบิลเพราะว่าบริษัทเราเปิดเครดิตไว้กับปั๊มน้ำมันนะครับไม่ต้องจ่ายเป็นเงินสดเอาบิลเอาเอกสารมาให้เซ็นนะเดี๋ยวไปถึงโชว์รูมผมพาดูภายในอีกทีหนึ่ง นี่สำหรับภายในนะคุณผู้ชมรุ่นนี้เขาจะให้มาเป็นกุญแจรีโมท วันรับรถนี่ได้2ดอกแบบนี้นะไม่มีเกินจากนี้แล้วนะครับเพราะปัจจุบันเขาให้แค่นี้จริงๆไม่ว่าจะรุ่นไหนก็แค่2ดอกเท่านั้น นะครับแผงประตูนี่โบนุ่มเห็นไหมหุ้มผ้ากำมะหยี่มาให้เรียบร้อยนะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าได้กระจกขึ้นลงโอ้ทุกวันนี้กระจกขึ้นลงไงก็ไฟฟ้านอกจากตอนนี้ถามว่ามือหมุนยังมีไหมมีรถตอนเดียวนะครับที่เป็นมือหมุนอยู่ให้เลือก นะครับนะ แคปเปิดได้แน่นอนครับ90องศา นะครับแล้วก็นี่ เบาะแคปเป็นเบาะหนังนะครับใส่มาให้เรียบร้อยอันนี้เรามาติดตั้งให้ที่หลังนะจากโรงงานจะไม่มีเบาะแคปมา ด้านหลังก็จะมีช่องวางของวางโทรศัพท์กระเป๋าตังค์ นะครับวางได้ตรงนี้บุนุ่มหุ้มผ้ามาให้เป็นผ้าแบบเดียวกับ แผงประตูนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็จะมีฟองน้ำที่หนากว่าหน่อยนะครับให้ความนุ่มนวลได้ดีกว่า แผงประตูก็วางขวดนมขวดน้ำได้หมดนะครับดึงปิดก็ง่ายสำหรับคนที่นั่งด้านหลังนะไม่เป็นอุปสรรคการใช้งานแน่นอน พวงมาลัยมีฟังก์ชันวิทยุอยู่ด้านซ้ายแบบนี้มาให้นะครับมัลติฟังก์ชันแล้วก็นี่ อย่าลืมนะสำหรับท่านใดที่ออกไปใช้พวงมาลัยของท่านนี่จะมีตัวปลดล็อกอยู่ด้านล่างแบบนี้สามารถดึงเข้าดึงออกโยกขึ้นโยกลงแบบนี้ได้นะครับได้4รูปแบบ แล้วก็ล็อกคืนปกติเลยนะครับส่วนคันเกียร์ อย่างที่บอกไปว่าคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา เอ้ยโทษทีเป็นเกียร์ออโต้แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าเกียร์ออโต้เนี่ยเขาให้สเปคมาเกินเกรด นะครับซึ่งเห็นไหมนี่ ปกติ LDA ไม่มีนะฮะระบบช่วยลงเขาหรือลงทางลาดชัน รุ่นนี้มีมาให้นะครับพอเป็นเกียร์ออโต้ มีระบบป้องกันการลื่นไถลออกตัวล้อฟรีมาให้นะครับไฟหน้าแน่นอนครับถ้ารุ่นไหนคันไหนเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์จะมีปรับสูงต่ำมาให้นะครับ แล้วก็นี่ มีเปิดปิดไฟตัดหมอกที่ตัวก้านปัดแล้วก็หน้าจอแสดงผลนะครับ วิทยุอยู่ที่7นิ้วเป็นระบบสัมผัสเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้เลยแหมลิ้นพันกันจังคลิปนี้นะครับขออภัยด้วยนะครับก็ประมาณนี้ก็ถามว่าความน่าใช้งานผมก็ว่าจบนะ ถามผมผมก็ว่าจบนะแต่ว่าบางคนที่อาจจะชอบเบาะหนังก็อาจจะต้องไปทำเพิ่มหน่อยแหละถ้าเกิดซื้อรุ่นนี้ไปแต่ถ้าเกิดอยากได้จบๆไม่ต้องทำอะไรละเบาะหนังไม่ต้องเสริมก็ซื้อตัว Z นะครับก็ราคาก็ต่างกันนะครับอยู่ที่ความพึงพอใจของคุณผู้ชมนั่นแหละเป็นหลักเพราะรถเขาก็พยายามทำมาให้หลายเกรดหลายราคานะครับเพื่อให้เราหยิบจับตามความเหมาะสมที่เราต้องการนะครับคุณผู้ชมนะ โอเคนะครับผมฝากด้วยละกันนี่เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะไม่รู้ว่าบางคนเคยรู้หรือเปล่าว่ามีรุ่นนี้ด้วยนะครับสำหรับแคปยกสูงเกียร์ออโต้นะครับโอเคครับผมยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ